เครื่องตั้งเวลานับถอยหลังนะครับ แล้วก็มีสัญญาณร้องเป็น ไซเรนนะฮะ แล้วก็มีเสียงมีแสงนะฮะ สามารถปรับเวลาได้นะครับตรงนี้ ตั้งแต่ 0 จนถึง 60 นาทีนะครับ ถ้าดังปุ๊บให้กดสต็อปนะครับ วิธีใช้นะครับก็เข้าไฟนะครับ ไฟบ้านปกติ LN นะครับ แล้วก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บไฟก็แสดงสถานะนะครับ พอวิธีใช้ก็กดสตาร์ท จะนับเวลาถอยหลังตามที่เราตั้งนะฮะ สมมุติเราตั้งไว้ 15 มันพอถึงครบ 15 นาที ไซเรนก็จะทำงาน แล้วก็จะมีเสียงร้องด้วยนะครับ มีเสียง มีแสง มีเสียง เพื่อเป็นการเตือน พอร้องเสร็จปุ๊บก็ถ้าจะให้หยุดต้องกดปุ่ม stop นะครับ กด stop.